เป็นพื้นที่เขาเขมรก็ลากเข้ามาได้เหมือนกันก็เป็นที่พื้นที่เขาเหมือนกัน ทั้งสองแห่งเมื่อลากเข้ามาแล้วเท่ากับว่าเขาปิดอ่าวไทยเลยนะพี่น้องครับ เห็นไหมฮะ ผมขอรูปที่15ดีกว่า รูปที่15รูปที่15นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ จากนราธิวาสเนี่ยลากเส้นสีน้ำเงินออกมาตรงกลาง จากทางฝั่ง แหลมของเขมรลากมาสีแดงตรงกลาง พื้นที่ทั้งสองพื้นนี้ก็เท่ากับว่าถูกคลุมโดยสิทธิทางทะเลของทั้งสองฝ่าย เท่ากับว่าสามารถจะปิด อ่าวไทยได้หมดเลย ปิดอ่าวไทยได้หมดเลย ต่อเมื่อจะทำเช่นนี้ได้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะต้องแยกออกมาเป็นรัฐอิสระ ก็คือยะลาปัตตานีนราธิวาส มีข่าวอยู่เรื่อยเลยว่า ตั้งแต่มีปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว มีคนเห็นพวกทีมงาน CIA เนี่ยลงไปอยู่ทางใต้เต็มไปหมดเลย ถามผมเชื่อไหมท่านผู้ชมผมเชื่อ ความเชื่อของผมก็เหมือนความเชื่อของคนที่เคยติดตามข่าวอิหร่านมาสมัย ปีพ.ศ. 2499 นักประวัติศาสตร์หลายคนผมไปอ่านข่าวเก่าๆไม่เคยมีใครคิดทุกคนมองปัญหาโมซาเดก กับปัญหาชาของอิหร่านมองในแง่อุดมการณ์ทางการเมืองหาว่าโมซาเดกนั้นเป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ส่วนชาอิหร่านนั้นนับถือเสรีนิยม เสรีประชาธิปไตย แต่พอหลังจากผ่านไปอีกแล้วถึงจะอ๋อที่แท้จริงมันเป็นเรื่องน้ำมันนั่นเอง ความจริงในบางเรื่องกว่ามันจะปรากฏ มันใช้เวลานานท่านผู้ชม เหมือนความจริงบางเรื่อง ที่ผมสู้มา ตั้งแต่ปี 48 กว่าจะทำให้ ประเทศไทยยอมรับโดยผ่านสอช.ว่ามีขบวนการล้มเจ้าจริง 48 49 50 51 52 53 6 ปี พี่น้องครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัด จะเห็นได้ชัดเลยนะฮะ ว่าถ้าลากเส้นจากปัตตานีไปเนี่ย หรือทางนี้ไปเนี่ยทั้งสองด้านเนี่ยนี่คือพื้นที่ของเขาเลยเพราะฉะนั้นแล้วไทยจะเสียดินแดน อย่าว่าแต่ไทยจะเสียดินแดนเขมรก็ไม่ได้เสียดินแดนของยะลาปัตตานีนราธิวาสก็ไม่ได้เช่นกัน เพราะมันเป็นสมบัติ ทรัพยากรในทะเลนั้นเป็นสมบัติของคนทั้งชาติ ชาติมันประกอบด้วยอะไร ชาติมันประกอบไปด้วยคนไทยพุทธคนไทยมุสลิมคนไทยคริสต์ ชาติประกอบด้วยไทยอีสาน ไทยเหนือไทยภาคกลาง ไทยภาคตะวันตก ไทยภาคใต้ แล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นไทยอะไรก็ตามเนี่ย ผูกพันอยู่กับชาติไทย โดยมีศูนย์รวมอยู่ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และศูนย์รวมอยู่ที่ศาสนาของใครของมัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอัลเลาะห์ พระเยซู แต่เมื่อลงมาสุดเรียบร้อยแล้วนี่คือคนไทยชาติไทยด้วยกัน ทรัพยากรพวกนี้เป็นของคนไทยทั้งสิ้น ของคนไทยหมด อันนี้ของมาเลนี่ของคนไทย พี่น้องครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่า ยุทธศาสตร์ของโลกทางตะวันตก ตลอดจนยุทธศาสตร์ของประเทศที่เพิ่งเกิดใหม่อย่างจีน หรืออินเดียที่ต้องการใช้น้ำมันอย่างมหาศาล ทุกประเทศเขาจะวางยุทธศาสตร์พลังงานเอาไว้ เป็นแผนแม่บท ที่จะกำเป็นตัวกำหนดนโยบายต่างประเทศของเขา ทำไมประเทศจีนวันนี้ต้องเร่งสร้างกองทัพเรือขึ้นมา ประเทศจีนทุ่มงบประมาณให้กับกองทัพเรือนี่กำลังจะสร้างเรือบรรทุกเครื่องบิน เพราะประเทศจีนมองว่าเส้นทางขนส่งน้ำมันของเขาจากตะวันออกกลางหรือจากหลายๆที่ที่เขาไปลงทุนเพื่อขนน้ำมันกลับประเทศจีนนั้น จะถูกปิดกั้นไม่ได้ จะถูกปิดกั้นไม่ได้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอรูปอ่าวชัดๆหน่อย ทางภาคใต้สักรูปหนึ่งแล้วผมจะอธิบายท่านผู้ชมให้ฟัง อาจจะเป็นรูปที่10 14หรือ15หรือ12 13ได้ทั้งนั้นเปิดมานะท่านผู้ชมครับตามผมมา ถ้าน้ำมันมีเนี่ย ลงมาข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมาเลเซีย มาเลเซียก็จะมีช่องแคบมะละกา ช่องแคบมะละกาเรือทุกลำเนี่ยจะต้องผ่านช่องแคบมะละกาไป ผ่านช่องแคบมะละกาไปตลอดเวลา สหรัฐอเมริกาเนี่ยเสนอมาตลอดเวลาว่าต้องการที่จะปราบปรามโจรผู้ก่อการร้ายในช่องแคบมะละกาโดยที่จะขอ เสนอความช่วยเหลือมาที่มาเลเซียมาเลเซียปฏิเสธบอกว่าเรื่องช่องแคบมะละกานั้นผมดูแลผมเองได้แสดงว่าอะไร แสดงว่าอเมริกาต้องการเข้ามายึดครองช่องแคบมะละกาตรงนี้ เรือ Seven Fleet ของอเมริกา จะอยู่ทางด้านนี้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะฮะ เรือของเรือขบวนเรือที่7ของอเมริกาเนี่ยจะอยู่นอกฝั่งตรงนี้ นะฮะลองถ่ายมาให้ดูนะฮะ นี่คือเขมรข้างบนคือเวียดนามจะอยู่นอกฝั่งตรงนี้จะตะเวนไปตลอดเวลาจะเข้าทะเลจีนใต้ไปญี่ปุ่นไปกวมไปเกาหลี ส่วนตรงนี้เนี่ย ช่องแคบมะละกามาเลเซียดูแล จีนเนี่ยเขาอยากจะมี land bridge land bridge ก็คือการที่เรือส่งน้ำมันจะส่งมาทางนี้แล้วก็ขึ้นบกแล้วก็ส่งต่อมาออกมาทางนี้ จีนเขาก็ต้องการเส้นทางเดินเรือของเขาเหมือนกัน ใช่ฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ยุทธศาสตร์การช่วงชิงแหล่งพลังงาน หนึ่งเสร็จแล้วยุทธศาสตร์การที่นำส่งแหล่งพลังงานกลับไปสู่ประเทศก็เป็นอีกหนึ่งสองยุทธศาสตร์นี้รวมกันเป็นตัวการกำหนดนโยบายต่างประเทศ ของโลกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งของอเมริกาของจีนของอินเดียในอนาคตของประเทศทางยุโรป เพราะฉะนั้นแล้วการเมืองระหว่างประเทศ การเมืองที่ใช้น้ำมันเป็นตัวตั้ง ใช้ผลประโยชน์ของประเทศของเขาเป็นตัวตั้ง จะเป็นตัวกำหนด การเมืองในประเทศไทย การเมืองในเขมร การเมืองในเวียดนาม และจะเป็นตัวกำหนด ว่ายะลาปัตตานีนราธิวาสจะสงบสุขได้ไหม ถ้ายะลาปัตตานีนราธิวาสมีโอกาสเหมือนติมอร์พี่น้องจำได้ไหมท่านผู้ชมจำได้ที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องติมอร์เมื่อกี้ แยกออกมา ให้ประเทศไทยคุมสถานการณ์ไม่ได้ประกาศเป็นรัฐอิสระขึ้นมา แล้วไม่เคยสังเกตหรือว่ามีความพยายามหลายครั้งที่จะทำให้3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น เข้าสู่ในที่ประชุมสหประชาชาติ เห็นหรือยังพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัด จะเห็นได้ชัดเลยจากการที่ผมพยายามอธิบายให้ฟัง ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง ท่านผู้ชมครับ เรากลับมาที่อ่าวไทยสักนิดหนึ่งก่อนที่จะพัก อ่าวไทยในช่วงของเกาะกูด ในช่วงของเกาะกูด เดี๋ยวผมดูก่อนว่าภาพที่เท่าไหร่ฮะโอเคได้ละ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดนะฮะตามผมมา เกาะกูดอยู่ตรงนี้ เกาะกูดอยู่ตรงนี้นะครับ ของเขมรเนี่ย นี่คือเส้นแบ่งกัน เส้นของไทยที่ลากมา ของเขมรเนี่ยลากมาเส้น 2515 ลากตรงนี้ ลากโดยตัดกอกูดออกมาเลย ขอประทานโทษต้องใช้คำพูดหยาบ เขมรเนี่ยเหมือนเจ้านายเขาคือฝรั่งเศส ชอบใช้เท้าทำไม่ได้ใช้หัวคิดทำ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยลากมาตัดกอกูดเราครึ่งหนึ่งเลย นะฮะแล้วเขาก็บอกว่านี่คือของเขาหมด เพราะแหล่งน้ำมันทั้งหมดนี่มันอยู่ตรงนี้หมดเลย นะฮะเราเอาอีกภาพหนึ่งสิที่เราลากของเรามั่ง ภาพเมื่อกี้นี่ฮะ ภาพของเส้นของไทย นะฮะ นี่คือเส้นของไทย เส้นของไทยลาก2002 ปี 2516 นะฮะของเวียดนามเขาลาก 2514 แม้ไทยกับเวียดนามร่วมกันลาก 2540 ตรงนี้ เวียดนามกับกัมพูชาลากกันตรงนี้ทำไมเวียดนามกัมพูชาไม่มีความขัดแย้งล่ะก็เพราะว่าเวียดนามเนี่ยเป็นเจ้ากัมพูชาอยู่ตอนนี้ กัมพูชาพึ่งกำลังฐานจากเวียดนามในหลายๆส่วน ทีนี้เมื่อมาดูตรงนี้แล้วถ้าดูเส้นของไทยเนี่ยที่ลากมา กลับไปภาพเก่าอีกทีได้ไหมฮะ